สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสรัลพรใจกล้า นักศึกษาชั้นปีที่ สาม หลักสูตรศิลปศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ วันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปชมผลงานศิลปะที่มีชื่อว่าแครงหมาก ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเชิญรับชมคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นวัสดุอุปกรณ์ของเรานะคะหนึ่งเลยเฟรมสองพู่กันสามน้ำมันสนสี่รินสิตห้านะคะก็ได้แก่จานสีและหกสุดท้ายก็คือทิชชู่นะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นภาพตัวอย่างที่เรานำมาวาดนะคะ และต่อไปนะคะมาฟังประวัติของการกินหมากกันบ้างนะคะ การกินหมากเป็นวัฒนธรรมร่วมที่แพร่หลายกันมาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะภูมิภาคเอเชีย รวมไปถึงหลายหมู่เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิก มนุษย์รู้จักการกินหมากแม้ต้นกำเนิดของการกินหมากอาจจะยังไม่เป็นที่แน่ชัด และเชื่อว่ายังมีแหล่งกำเนิดอยู่ในเอเชีย และนี่คืออาณาบริเวณของวัฒนธรรมที่มีผู้คนเคี้ยวหมากเหมือนเหมือนกัน การกินหมากที่แพร่หลายในอินเดียใต้ และจีนตอนใต้ วัตถุดิบส่วนหนึ่งถูกระบุว่านำเข้ามาจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะบริเวณหมู่เกาะชวา และสุมาตรา ซึ่งเป็นแหล่งผลิตและตลาดรายใหญ่มาแต่โบราณ การกินหมากในยุคโบราณมีสถานะไม่ต่างจากชากาแฟหรือเหล้า แต่จะขาดไม่ได้เลยสำหรับการใช้ต้อนรับแขกผู้มาเยือนอยู่เสมอ การกินหมากยังเข้าไปเกี่ยวข้องกับฐานะส่วนประกอบของพิธีกรรมต่างๆหลายประเทศเลย อย่างเช่น ประเทศไทย เช่นในประเพณีการแต่งงาน ซึ่งฝ่ายชายต้องนำขบวนด้วยขันหมากและเงินทองไปสู่ขอฝ่ายหญิงจากพ่อแม่นั่นเอง ขั้นตอนต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นตอนของการทำงานนะคะ โดยหัวข้อที่เราเสนอเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับหมากนะคะ พอผ่านแล้วนะคะ เราก็จะนำมาร่างบนเฟรมนะคะ เตรียมลงสีนะคะ ส่วนสีนะคะเราใช้เป็นสีน้ำมันนะคะ อันนี้ก็จะส่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็มาเติมส่วนที่เหลือนะคะ ค่อยๆเก็บไปนะคะ ทีละเล็กทีละน้อยนะคะ และมาดูที่มาของรูปกันบ้างนะคะ ที่มานะคะ ได้แรงบันดาลใจมาจากคนล้านนานะคะ หรือเรียกอีกอย่างว่าคนเมือง ในสมัยโบราณนะคะ จะนิยมทานหมากทั้งชายและหญิงเลย จะทานเป็นกิจวัตรเลยนะคะ ซึ่งเป็นวิถีของคนรุ่นเก่าๆที่น่าจดจำนะคะ เลยนำมาสร้างสรรค์เป็นผลงานชิ้นนี้ค่ะ และที่มาของชื่อภาพนะคะ แครงหมากนะคะทำไมถึงเรียกว่าแครงหมาก ก็เพราะว่าในรูปเนี่ยจะสังเกตได้ว่าจะเป็นภาชนะสำหรับใส่เครื่องกินหมากนะคะ ตัวถาดเนี่ยจะมีขนาดใหญ่สำหรับไว้วางตลับใส่หมาก ตลับยาเส้น กระปุกปูนแดง กระปุกสีเสียด หรือว่าใบพลูนั่นเองนะคะ และก็ยังมีอุปกรณ์สำหรับการตัดหมากอีกด้วย คนโบราณสมัยก่อนนะคะ จะกินหมากเนี่ยจะกินแบบดิบ หรือจะกินแบบแห้งก็ได้นะคะ แบบตากแห้งนะคะ พอทำเสร็จแล้วเนี่ยรูปออกมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ นี่เลย
ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นคลิปวิดีโอที่มีชื่อว่าแครงหมาก เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้รับความรู้อะไรเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนล้านนาสมัยโบราณ และหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ชมทุกท่านนะคะ และวันนี้ดิฉันก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ